โอ้ยขาวโพลนกันอีกแล้วจ้า สวีดัสสวัสดีทุกคนพบเจอกันอีกแล้ววันนี้ในช่อง แม่จ๋าพาเพลินโอ้ยขาวโจนโพลนกันอีกแล้วจ้า วันนี้ที่ประเทศเดนมาร์ก เดนมาร์กตอนนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ เดนมาร์กพายุหิมะเข้าเด้อทุกคนเด้อก็ขาวโพลนกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ ช่วงนี้พายุหิมะเข้าจ้ะนะวันนี้เรามาทำคลิปทำความสะอาด snow กันดีกว่าเนาะจริงๆแล้วไม่อยากจะทำเลยนะแม่จ๋า <laughs> แม่จ๋าไม่อยากจะทำไม่ใช่ว่ามันเหนื่อยนะไอเหนื่อยไอเหนื่อยนะมันเหนื่อยอยู่แล้ว แต่ว่าไม่อยากทำคืออยากให้เอ่อมีภาพที่ว่าเป็นหิมะธรรมชาติไม่ต้องมาแบบว่ามาเดินมาย่ำให้มันเป็น อย่างเงี้ยนะอยากให้มันเป็นแบบว่าเรียบๆไปเลยมันจะได้สวยๆเนาะไม่อยากให้มาเดินย่ำเดินอะไรก่อกวนมันให้มันอยู่ในสภาพเดิมนะจริงๆแล้วแม่จ๋าชอบแบบนั้นแต่ก็ไม่ทำก็ไม่ได้นะทุกคนนะเพราะว่ามันจะลำบากต่อการเดินนะคะเรามาทำความสะอาดทางเดินนะเพราะว่ามันจะมีกฎอยู่ว่าหน้าบ้านใครหน้าบ้านมันต้องทำความสะอาดเพราะว่าถ้าเกิดมีใครมาลื่นล้มมีอะไรไปเราต้องรับผิดชอบนะหน้าบ้านใครคนนั้นก็รับผิดชอบไปทำความสะอาดเนาะเพราะว่าถ้าไม่ทำมันจะลื่นนะคะทุกคนเวลาถ้าหิมะมันเก่าตกมาหลายวันแล้วแล้วเราไม่ได้เอาออกอ่ะมันก็จะแข็งตัวกลายเป็นเหมือนแบบน้ำแข็งลื่นๆมันจะแข็งตัวนะถ้ามันลงมาใหม่ๆแบบนี้มันก็ยังเป็นแบบว่านุ่มๆอยู่นะคะมันก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะแต่ถ้าเราปล่อยมันไว้นานนะแล้วมันยังไม่ละลายอย่างเงี้ยสามวันสี่วันเนี่ย <laughs> มันก็จะแข็งตัวนะคะมันจะเริ่มแข็งตัวมันก็เหมือนเป็นน้ำแข็งเกาะบนพื้นนะคะเวลาเดินมันจะลื่นนะมันจะลื่นล้มมันจะลำบากต่อการเดินนะถนนก็เหมือนกันนะตรงหน้าบ้านนี้นะตรงนี้เป็นถนนใหญ่นะเดี๋ยวอีกสักพักรถของเทศบาลเขาก็จะมาทำความสะอาดรถของเทศบาลเขาก็จะมาไถนะทุกคนแต่ตอนนี้เราก็รับผิดชอบไปก่อนหน้าบ้านใครหน้าบ้านมันเนาะก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวเลยนะจ๊ะออกกำลังกายที่แบบว่าเหนื่อยมากนะคะนานๆแม่จ๋าจะได้แบบว่าขยับเขยื้อนร่างกายแบบนี้สักทีหนึ่งนะคะก็ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายก็แล้วกันจ้ะนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ